สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง easy home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกมาชวนปิดผมขาวแบบธรรมชาติกันนะคะ ซึ่งจะได้สีน้ำตาลนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีการกันเลยนะคะ ให้เราตำกาแฟโบราณนี่แหละค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ ให้ละเอียดนะคะ จนเป็นผงค่ะ หลังจากตำให้ละเอียดแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เอากาแฟโบราณออกมานะคะ แล้วใส่น้ำร้อนนะคะ ย้ำนะคะ ใส่น้ำร้อนไป เดี๋ยวนะ แบบนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ ผมจะนิ่มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำร้อนกันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่นะคะ น้ำร้อนค่ะ เหมือนชงกาแฟเลยเนาะ ให้เข้มข้นนิดนึงนะคะ คนในส่วนของกาแฟให้เท่ากันนะคะ และคนอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าผงเฮนน่านะคะ ส่วนใครที่สนใจที่จะ ขอผงเฮนน่าไปใช้นะคะ ก็สามารถนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือเข้าไปติดต่อที่แฟนเพจของนุกนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้แฟนเพจนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกสอนเกี่ยวกับการสกัดสมุนไพรทุกอย่างนะคะ รวมถึงนะคะ ในส่วนของ การทำสบู่นะคะ จะสอนเทคนิคขั้นสูงไว้นะคะ ในแฟนเพจนะคะ ซึ่งเร็วๆนี้ Easy Home ก็จะมีแฟนเพจเป็นของตัวเองแล้วเนาะ ก็เข้าไปคุยกันนะคะ เราก็จะได้ผงเฮนน่า ลักษณะผงเฮนน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ผมสั้นนะคะ คือนุกจะทำให้แฟนเนาะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งนุกจะส่งให้กับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาขอไว้นะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ย้ำก่อน เดี๋ยวหาว่านุกมีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย ไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะรอในส่วนของครีมนวดผม ซึ่งจะทำแจกนะคะ เนื่องในวาระปีใหม่นะคะสำหรับคนที่มีผมหงอกนะคะ การันตีว่าผมคุณจะสวยนะคะ เพราะจะใช้น้ำมันแพงๆ เช่น น้ำมันละหุ่งพวกนี้นะคะ ที่ดีต่อผมมาทำนะคะ อันนั้นก็จะแจกเหมือนกัน ทีนี้นะคะ เราก็คนทุกอย่างนะคะ แล้วพักส่วนนี้ไว้นะคะ ประมาณนะคะ คนนะ คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ คนอย่างใจเย็นๆนะคะ พักส่วนนี้ไว้นะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเตรียมหม้อในส่วนของเทฟลอนไว้นะคะ เป็นหม้อลักษณะอย่างนี้นะ เพราะมันจะไม่ติดนะ แล้วทีนี้นะคะ ให้เราใส่ส่วนของกะทิไปค่ะ กะทินะคะ โดยประมาณเนี่ยประมาณครึ่งถ้วยตวงหรือ1ถ้วยตวงนะคะ ทีนี้นะคะ ให้เรากรองในส่วนของน้ำค่ะ น้ำที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ กรองไว้ นะคะ กรองนะคะ กรองแล้วพยายามแบบ เนี่ย ใช้อย่างเงี้ยมือนะคะ เอาให้มันแบบ ไม่มีเศษลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นใช้ถ้วยใบเก่านี่แหละ <laughs> เติมในส่วนของแป้งนะคะข้าวโพดไปประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วเอาน้ำกะทิ ที่ได้เมื่อกี้ มาผสมนะคะ ผสมกับน้ำตรงนี้ นะคะ นี่เห็นไหม แป้งข้าวโพดแค่นี้แป้งข้าวโพดก็ไม่เป็นก้อนแล้วนะ นี่นะคะ เห็นยัง พักในส่วนนี้ไว้นะคะส่วนอันนี้เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะ เนี่ย แล้วเราใช้เนี่ย มือค่อยๆ ค่ะทีนี้นะคะ เรานะคะก็จะค่อยๆคนนะรอให้มันเดือดนะคะ จริงๆอ่ะเทฟลอนไม่ต้องคนก็ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ติดอยู่แล้วนะคะเราก็ ค่อยๆทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆรอมันเดือดนะเดี๋ยวมันเดือดเราก็จะใส่ในส่วนที่พักไว้นะคะ ช่วงนี้จะรอนานนิดนึงนะกว่ามันจะเดือดดูก็จะแบบปล่อยคลิปยาวนิดนึงหนึ่งเพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงกว่ามันจะเดือดลักษณะมันเป็นยังไงเนื้องานจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะส่วนใครที่อยากได้ผงเฮนน่าก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะแต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะคะส่วนนะคะใครที่รอครีมนวดผมแล้วก็ แชมพูสระผมนะคะที่เป็นส่วนของสำหรับคนที่เป็นผมหงอกนะคะซึ่งจะมีกิจกรรมนะแต่ก็มีจำนวนจำกัดอีกนะคะเพราะว่าคงให้หมดไม่ได้เนาะเดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้นะคะตอนนี้กำลังเร่งทำตอนนี้ให้คุณแม่เทสอยู่นะคะก็ใช้ไปได้ประมาณ เกือบเดือนแล้วนะผมก็ค่อยๆค่อยๆติดแล้วก็ผมไม่ร่วงเลยยังไม่ร่วงเลยนะคะก็อยากให้เพื่อนก็อยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันนะคะหลังจากติดตามกันมานานนะคะก็ นุกก็ขอบคุณทุก Subscribe นะคะแล้วก็ ขอบคุณกำลังใจนะคะที่ทั้งเม้นด่าเม้นชมเม้นอะไรทุกอย่างอ่ะแต่ก็คุณก็เป็นเพื่อนเรากันมานานแล้วเนาะเราก็อยู่กันมานานกับช่อง YouTube เราอะนะคะอันนี้มันจะค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆเนาะนะคะมันเริ่มเดือดแล้วนะคะพอมันเริ่มเดือด เราก็คนช่วยมันนิดนึง ให้มันเดือดพล่านก่อนนะเพราะว่าเจ้า เฮนน่าจะได้ทำงานเต็มที่นะคะ เดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราค่ะเราจะใส่ในส่วนของแป้งที่เราเตรียมไว้ แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วเราก็คน ให้แป้งข้าวโพดนะคะ กับน้ำที่เรานั้น มันขึ้น เป็นตัวครีมนะคะ ช้อนโต๊ะ นะคะ คนไว้นะคะ แล้วตามด้วยนะคะ ในส่วนของที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เราทำไว้ประมาณนะคะ เนื้อนะคะ เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วนะคะนำไปหมักผมกันค่ะ จะให้ดูนะ แป้งก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลงกันนะคะ สูตรนี้นะคะบำรุงผมด้วยนะคะ ผมไม่ร่วงแน่นอนนะสูตรนี้นะคะ บางคนที่เจอปัญหาผมร่วงนะคะ แล้วก็คันหนังศีรษะนะคะ สูตรนี้ช่วยได้นะคะ และที่สำคัญทำให้ผมนะคะ ดูหนา เราก็ต้องเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลยนะ นี่ค่ะ ใช้หวีช่วยนะคะ เพื่อให้ ทุกเส้นผมเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เราก็จะใช้หวีช่วยนะคะ ทุกเส้นผมเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ มันจะผมจะยาวอ่ะ พอผมยาวมันก็จะโคนมันก็จะโผล่เราก็ต้องย้อมใหม่อย่างเงี้ยนะคะ แต่สูตรนี้มันไม่เป็นอันตรายต่อหนังศีรษะที่สำคัญนะคะ คือไม่แสบร้อนหนังศีรษะ ค่อยๆทาไปนะคะ ทั้งหมดนะคะ ยิ่งทิ้งไว้เป็นกลางคืนถึงคืนนึงค่ะ จะแบบดำสนิทเลยนะคะ นะคะนี่เห็นไหมคะมันก็จะไปเคลือบนะคะเส้นผมนะคะ ทั้งหมด
หลังจากนั้นนะคะให้เราเอาหมวกคลุมไว้นะคะ เพื่อให้ความร้อนและเฮนน่านั้นคลายตัวและทำปฏิกิริยานะคะ จนได้สีน้ำตาล โดยประมาณนะคะ เราจะหมักอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมง ถ้าเราไม่มีเครื่องอบไอน้ำนะคะ ซึ่งทำเช้าแล้วล้างเย็นได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคนที่ผมขาวก่อนวัยหงอกก่อนวัยทั้งหลายนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี